อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับตะลึงข่าวใหม่ออกมาว่าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กินโปรตีนผิดกินโปรตีนผิดทำให้ดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยส่งผลทำให้เรามีไขมันเพิ่มขึ้นภูมิตกป่วยง่ายอุตส่าห์กินโปรตีนกินเนื้อแต่ดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยเสียดายไหมวิธีแก้เป็นยังไงไปดูให้รู้กัน และวันนี้คนที่จะมาให้ความรู้เราท่านคือศาสตราจารย์ชื่อว่าฟูจิตะซาโตชิแห่งมหาวิทยาลัยริตสึเมกังไดกุมาให้ความรู้เราครับคำแรกที่ผมตะลึงเลยเขาพูดว่าการกินโปรตีนไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนแต่ขึ้นอยู่กับจังหวะจังหวะ นั่นหมายถึงอะไรครับจังหวะการกินที่ไม่ดีถึงแม้จะกินโปรตีนเยอะก็ดูดซึมเข้าร่างกายได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่คำถามคุณเข้าใจคำว่าโปรตีนเยอะขนาดไหนครับอาหารที่ให้พลังงานเราก็คือหนึ่งพวกแป้งพวกน้ำตาลสองพวกไขมันและสามพวกโปรตีนโปรตีนนี้เสริมสร้างภูมิต้านทานของเราเสริมสร้างกระดูกเสริมสร้างผิวเสริมสร้างฮอร์โมนสร้างเอนไซม์ต่างๆรวมถึงกล้ามเนื้อหรอครับแต่ถ้าดูดซึมได้ไม่เต็มที่ก็จะเกิดปัญหาต่างๆมีผู้หญิงมีผู้ชายมาหลายคนมาปรึกษาคุณหมอบอกว่าทำไมหนูออกกำลังกายแล้วทำไมกล้ามเนื้อไม่เพิ่มพยายามกินโปรตีนเยอะๆกินเนื้อเยอะแต่กล้ามเนื้อไม่เพิ่มที่ญี่ปุ่นประจำบ้านจะมีเครื่องวัดกล้ามเนื้อคือมันเป็นเครื่องที่วัดน้ำหนักด้วยและวัดจำนวนมวลกล้ามเนื้อได้ด้วยเธอก็เลยดูกล้ามเนื้อตัวเองบอกทำไมกล้ามเนื้อฉันตกเนี่ยนี่คือกล้ามของกล้ามเนื้อของผู้หญิงคนนี้นะครับดูสิครับว่ากล้ามเนื้อคงที่และตกซึ่งเธอพยายามออกกำลังกายและกินโปรตีนกินเนื้อเยอะๆแต่กล้ามเนื้อคงที่ทำให้เธอหมดกำลังใจที่จะออกกำลังกายก็ทำให้เธอเลิกครับและผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันนะก่อนหน้านี้เป็นนักกีฬาตอนเป็นวัยรุ่นนะครับแต่ช่วงนี้ออกกำลังกายเหมือนกันดูสิครับว่ากล้ามเนื้อจาก ยี่สิบแปดจุดหก เป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ด กล้ามเนื้อลดลงกล้ามเนื้อลดลงเพื่อนๆคิดว่าเพราะอะไรนะครับและมันจะเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนๆถ้าเกิดขึ้นกับคนชราจะทำให้เขาหกล้มจะทำให้เขามีภูมิน้อยลงซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพื่อนๆลองคิดตามนะครับว่าเพราะอะไรกันแน่ดูคำตอบครับนี่คือจำนวนโปรตีนที่รัฐบาลญี่ปุ่นกำหนดไว้ในผู้ชายต้องกินโปรตีนไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า กรัมส่วนผู้หญิงต้องกินโปรตีนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กรัมมาดูจำนวนโปรตีนครับของผู้ชายกินโปรตีน เจ็ดสิบสี่จุดสาม นั่นหมายถึงกินโปรตีนมากกว่าที่กำหนดไว้มาดูผู้หญิงครับเธอกิน หกสิบห้าจุดสี่ กรัมก็มากกว่าจำนวนที่รัฐบาลญี่ปุ่นกำหนดไว้เช่นกันครับและทำไมกล้ามเนื้อถึงตกก็เลยมาดูเมนูครับเห็นไหมครับนี่คือเมนูของผู้ชายมื้อเช้า สิบสามจุดหนึ่ง กรัมมื้อเที่ยง ยี่สิบหกจุดแปด กรัมมื้อเย็น สามสิบสี่จุดสี่ กรัมเพื่อนๆเห็นคำตอบหรือยังครับมาดูผู้หญิงครับมื้อเช้า เก้าจุดเจ็ด กรัมมื้อเที่ยง ยี่สิบสองจุดเจ็ด กรัมมื้อเย็น สามสิบสาม กรัมคุณรู้คำตอบหรือยังครับถ้าคุณยังไม่รู้คำตอบนั่นหมายถึงคุณกินโปรตีนที่ผิดหรือผิดจังหวะครับ ทำให้ดูดซึมได้น้อยครับทำให้ดูดซึมได้น้อยครับอยากรู้คำตอบหรือยังนี่คือกราฟของคนญี่ปุ่นที่กินโปรตีนกันครับสีฟ้าคือผู้ชายสีส้มคือผู้หญิงนี่คือตอนเช้านี่คือกลางวันนี่คือตอนเย็นใช่ครับคนญี่ปุ่นกินมื้อหนักในตอนเย็นครับแต่กินมื้อเบาในตอนเช้าครับการที่จะกินโปรตีนแล้วดูดซึมได้เยอะคือการเติมโปรตีนในตอนเช้าครับตอนเช้าครับแต่คนส่วนใหญ่กินโปรตีนน้อยในตอนเช้าจึงดูดซึมได้ไม่เต็มที่คุณเป็นคนที่หนักมื้อเย็นหรือหนักมื้อเช้าครับศาสตราจารย์ก็เสริมข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งว่าเวลาเรากินโปรตีนไม่ใช่ว่ากินมื้อเดียวเยอะๆอย่างเดียวพอเช่นคุณกินโปรตีนในตอนเช้าอย่างเดียวตอนกลางวันตอนเย็นไม่กินอย่างนี้ก็ผิดนะครับผิดนะครับต้องกินโปรตีนสามมื้อครับแต่ เราต้องเน้นโปรตีนในตอนเช้าเยอะๆครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ในประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์โปรตีนมีผงโปรตีนเวย์มีเครื่องดื่มโปรตีนอะไรเยอะแยะเลยแต่เราไม่รู้จังหวะในการกินแล้วโปรตีนที่คุณกินมันจะดูดซึมเข้าร่างกายได้เต็มที่หรือเปล่าโปรตีนที่เราซื้อในราคาหลายพันก็ดูดซึมได้ไม่เต็มที่เสียดายไหมครับคำถามข้อที่สามทำไมมื้อเช้ายังต้องกินเนื้อและมื้อเช้าต้องสำคัญขนาดนั้นเหรอใครรู้บ้างคำตอบคือ อันนี้ครับอันนี้ครับนี่คืออะมิโนครับอะมิโนนี้สำคัญยังไงรู้ไหมครับเนื้อที่เรากินอยู่นี้มันจะไม่เปลี่ยนเป็นโปรตีนทันทีครับมันจะต้องถูกน้ำย่อยย่อยแล้วเปลี่ยนเป็นอะมิโนครับแล้วอะมิโนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นโปรตีนอีกครั้งหนึ่งที่เราดูดซึมได้เพราะฉะนั้นเนื้อหนึ่งร้อยกรัมจะเปลี่ยนเป็นโปรตีนได้แค่ยี่สิบกรัมครับยี่สิบกรัมครับขั้นตอนในการย่อยเนื้อเปลี่ยนเป็นอะมิโนใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงดังนั้นเราต้องใช้พลังงานในการย่อยเยอะครับดังนั้นผู้สูงอายุหรือเด็กหรือนักกีฬาจะใช้พลังงานในการย่อยเยอะเคยเห็นไหมครับว่าเวลาเรากินอาหารเสร็จแล้วเราจะง่วงเพราะเราใช้พลังงานในการย่อยเนื้อย่อยข้าวครับทำให้เราง่วงครับมาดูต่อแล้วทำไมเราถึงต้องกินโปรตีนในตอนเช้าก็เพราะว่าตอนกลางคืนนะครับโปรตีนที่เรากินมันจะอยู่ในกระแสเลือดก่อนแล้วอะมิโนเนี่ยมันจะไปใช้งานในตอนที่ซ่อมแซมสมองซ่อมแซมตาซ่อมแซมฮอร์โมนซ่อมแซมส่วนต่างๆแต่ในตอนกลางคืนเราไม่สามารถกินโปรตีนแล้วอะมิโนในเลือดของเราเนี่ยมันไม่พอพอไม่พอมันก็เลยไปขอโปรตีนในกล้ามเนื้อนั่นเองครับพอไปขอในโปรตีนในกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อบอกว่าไม่อยากให้แต่ก็ต้องให้เพราะว่าถ้าขาดอะมิโนเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆหรือไปซ่อมแซมส่วนต่างๆไม่ได้ร่างกายเราก็จะเสียชีวิตไปกล้ามเนื้อเลยยอมที่จะเอาโปรตีนในกล้ามเนื้อเปลี่ยนเป็นอะมิโนเพื่อเอามาซ่อมแซมร่างกายเรานั่นเองครับโดยเฉพาะตอนเช้าถ้าเราไม่กินข้าวเช้าเราจะขาดอะมิโนมากขึ้นทำให้อะมิโนในเลือดเราเลยต้องขอโปรตีนจากกล้ามเนื้อของเราเปลี่ยนเป็นอะมิโนเพื่อมาซ่อมแซมร่างกายของเราทำให้กล้ามเนื้อเราตกทำให้ภูมิตกทำให้เราอ้วนขึ้นเข้าใจเรื่องครับสรุปข้าวเช้าควรจะต้องกินโดยเฉพาะกินเนื้อกินโปรตีนเยอะๆครับสำหรับคนชรากินโปรตีนเยอะอาจจะดูดซึมได้ยากเพราะมีเอนไซม์ในการย่อยยากผมก็เลยเสริมคนญี่ปุ่นหรือผู้สูงอายุจะนิยมกินอะมิโนกันครับอะมิโนกันครับนี่ก็คืออะมิโน ซึ่งอะมิโนนี้ก็คือโมเลกุลเล็กๆซึ่งเปลี่ยนเป็นโปรตีนได้ทันทีธรรมดาแล้วถ้าเรากินเนื้อเนื้อจะเปลี่ยนเป็นโปรตีนได้ใช้เวลาย่อยสามชั่วโมงและเนื้อไม่ได้เปลี่ยนเป็นโปรตีนได้ทั้งหมดนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นโปรตีนได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมจะให้เพื่อนๆดูอีกอันหนึ่งครับนี่คือถังไม้นะครับอะมิโนในร่างกายเราจะต้องมีอยู่ยี่สิบชนิดครับถ้าขาดอะมิโนไปหนึ่งอย่างจะทำให้น้ำที่กักอยู่ในถังไม้ไหลออกหมดครับนั่นก็คือสารอาหารของเราครับอะมิโนของเราถ้าเราขาดมันจะทำให้ดูดซึมได้ไม่หมดครับนี่ถึงเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ผู้คนเนี่ยกินอะมิโนยี่สิบชนิดครับกินอะมิโนยี่สิบชนิดครับและในนี้ก็มีอะมิโนยี่สิบชนิดอยู่ในนี้ครับดูดซึมได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆกินโปรตีนกินเนื้อและกินอะมิโนจะดีมากๆเลยครับเหมาะสำหรับเด็กที่กำลังเติบโตผู้สูงอายุและนักกีฬาครับถามว่าหาซื้ออะมิโนตัวนี้ที่ไหนนะครับนี่เป็นอะมิโนที่มาจากญี่ปุ่นเห็นไหมครับตรงนี้เป็นรูปถังไม้ก็คือถังไม้ที่ครบถ้วนนะครับเพื่อนๆแต่เราต้องเรียนรู้เรื่องอะมิโนให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเราไม่ค่อยเข้าใจอะมิโนมันก็คือหน่วยย่อยของโปรตีนซึ่งสามารถดูดซึมได้เร็วกว่าครับเหมาะสำหรับกินโปรตีนและบวกกับอะมิโนเพื่อเสริมให้โปรตีนเข้าร่างกายได้เยอะได้เร็วได้ครบถ้วนครับและถ้าเพื่อนๆสนใจเข้ามาเป็นเพื่อนผมวิธีการก็คือข้างล่างครับมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไปสองนะฮะกดเพิ่มเพื่อน สาม ให้กดแชทพอกดแชทแล้วก็จะมีข้อความนะให้เพื่อนๆกรอกข้อความว่าสนใจอะมิโน ยี่สิบ ชนิดครับแล้วผมก็จะส่งคลิปฟรีให้เพื่อนๆไปดูว่าสรรพคุณเป็นยังไงวิธีเลือกอะมิโนที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราตลอดชีวิตเราต้องรู้จักเรื่องอะมิโนเพื่อร่างกายคุณครับก็เพราะว่าในเพจต่างๆมีคนติดตามผมเกินสามล้านคนแล้วแต่เวลาผมโพสต์ที่ไรมีคนดูไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันจะมีการปิดกั้นครับดังนั้นคนที่สนใจจริงๆมาเป็น member ของผมฟรีนะครับแล้วผมจะส่งข้อมูลให้อย่างนี้ตรงกว่าและถึงมือเพื่อนๆได้มากกว่าผมยังใช้ผมยังใช้วิธีแบบนี้ครับ